เรามาดูการแก้ปัญหาไฟฉายไม่สว่างนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบสวิตช์ไฟฉาย สอง ตรวจสอบการใส่ถ่านไฟฉาย สาม และตรวจสอบหลอดไฟฟ้านะครับ ต่อไปเป็นการเก็บขยะจนกว่าจะสะอาดนะครับ เราจะเห็นแผนผังความคิดนะครับ เริ่มต้น ลงมา เดินไปบริเวณที่มีขยะ ลงมาเก็บขยะ และจากนั้นนำขยะใส่ถังขยะ ขยะบริเวณนั้นหมดจริงหรือไม่ ตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขเท็จจริงเท็จหรือว่าจริงไม่จริงนะครับ ถ้าไม่จริงให้ทำยังไง ไม่จริงให้วนกลับขึ้นไปใหม่ที่จุดเชื่อมนะครับ จุดเชื่อมจะทำงานคอยเชื่อมกับลูกศรนะครับ จากนั้นก็วนใหม่นะครับ เดินไปบริเวณที่มีขยะ เก็บขยะ นำขยะใส่ถุง นำขยะใส่ถังขยะ ขยะบริเวณนั้นหมดจริงหรือไม่ ลงมาจุดที่เป็นเงื่อนไขอีกแล้วนะครับ รอบนี้ถ้าขยะหมดจริง ให้จบการทำงานไปเลยนะครับ ปัญหา ปัญหาแต่ละปัญหาจะมีวิธีการแก้ไขได้หลายวิธีมากๆเลยนะครับ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเช่นนักเรียนลืมกล่องดินสอ และต้องการได้กล่องดินสอคืน การแก้ปัญหานี้เราจะต้องทบทวนว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง แต่ละสถานที่เราไปทำอะไร และเราพิจารณาพิจารณาว่าในสถานที่นั้นๆเราได้ทำอะไรกับกล่องดินสอหรือไม่ หรือถ้าเราต้องการลดค่าใช้จ่ายประจำวัน เราต้องทบทวนว่าแต่ละวันเรามีค่าใช้จ่ายเรื่องใดบ้าง อ่า แล้ว แล้วมีเรื่องใดๆที่สามารถตัดออกได้บ้าง หรือมีเรื่องใดที่สามารถลดค่าใช้จ่ายในเรื่องนั้นได้บ้าง อย่างเรื่องกล่องดินสอให้เราไปดูที่กระเป๋าก่อนนะครับว่าเรานั้นได้พกกล่องดินสอมาหรือเปล่า หรืออาจจะลืมไว้ที่บ้าน อ่า ถ้าคิดว่า ถ้านักเรียนคิดว่านักเรียนไม่ลืมแล้วเนี่ย นักเรียนก็ลองนึกถึงว่าสนามฟุตบอล วันนี้ไปสนามฟุต สมมตินักเรียนไปสนามฟุตบอลมานะครับ ก็ให้คิดว่า เอ๊ะ ไปสนามฟุตบอลเราได้ใช้กล่องดินสอหรือเปล่า ทำไมก็ให้นึกถึงห้องคอม เราไปห้องคอมไหมวันนี้ อ่า เราใช้กล่องดินสอที่ห้องคอมหรือเปล่า นั่นก็นึกถึงห้องสมุดนะครับ สมมติวันนี้นักเรียนไปห้องสมุดมา แล้วนักเรียนได้ใช้กล่องดินสอหรือเปล่า อ่า แล้วเรายังสามารถตัดออกได้นะครับว่าที่สถานที่ใดเราไม่มีความจำเป็นที่ใช้กล่องดินสอ ก็จะทำให้การไปหากล่องดินสอได้ง่ายขึ้นนะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เป็นการใช้เหตุผลเงื่อนไข หรือกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้น เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลหรือความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหาต่างๆ ปัญหาบางปัญหามีความซับซ้อนขึ้น ต้องใช้เงื่อนไขและเหตุผลเชิงตรรกะมาช่วยในการแก้ไขปัญหา อย่างเช่น การเล่นเกมเขาวงกต เราต้องทำตามเงื่อนไขของเกม วิธีการเล่นคือ ใช้ดินสอลากเส้นจากต้นทางไปยังปลายทาง โดยไม่ต้องยกดินสอออกจากกระดาษ การลากเส้นนั้นจะต้องให้เดินไปยังสุดปลายทางนะครับ ได้สิ้นสุดและไม่ชนกับผนังนั่นเอง เกมที่มีความซับซ้อนมากขึ้น อาจเป็นเกมเขาวงกตที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ หรือมีเงื่อนไขที่ต้องทำตามหลายเงื่อนไข อย่างเช่น เกมเขาวงกตคณิตศาสตร์ ดังภาพนะครับ การหาเส้นทางจะต้องใช้การคิดเชิงคณิตศาสตร์ไปด้วย ผู้เล่นต้องลากเส้นให้กระต่ายเดินไปกินแครอท โดยใช้เส้นทางนั้นจะเป็นการนับจำนวนของตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อย อ่า ก็จะดูนะครับ หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างนี้จนถึงหนึ่งร้อยนะครับ ว่าจะได้เส้นทางไหนออกมานะครับ อ่า เกมอาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเกมนี้หาเส้นทางให้กบกระโดดไปยังสระน้ำ โดยเส้นทางนั้นจะเป็นการนับตั้งแต่ สี่ ไปจนถึง สี่ร้อย เลยนะครับ ซึ่งการนับแต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นครั้งละสี่นะครับ อ่า ต่างกับเกมเมื่อกี้ เกมเมื่อกี้จะเป็น หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ใช่ไหม เกมนี้จะเป็น สี่ ไปถึง สี่ร้อย นะครับ โดยเพิ่มทีละสี่ อ่า ยังไง สี่ บวกมาสี่เป็นเท่าไหร่ แปด เพิ่มมาสี่อีกเป็นเท่าไหร่ สิบสอง อ่า จากนั้นเพิ่มไปทีละสี่เรื่อยๆจนถึง สี่ร้อย นะครับ ดูซิว่าจะได้เส้นทางใดนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการฝึกแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เป็นพื้นฐานสำหรับการพัฒนาสิ่งต่างๆในอนาคต เช่น ถ้าเราต้องการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เดินทางเข้าไปในเป้าหมายในเขาวงกต เราต้องนำวิธีการคิดของเราและเงื่อนไขต่างๆมาเปลี่ยนโปรแกรมสำหรับหุ่นยนต์ ดังภาพนี้นะครับ อ่า เป็นการเป็นภาพการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เดินทางเข้าไปในเขาวงกต การใช้เหตุผลเป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงานนะครับ โดยแสดงวิธีการแก้ปัญหาเป็นลำดับขั้นตอน ทำให้มองเห็นวิธีการแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างชัดเจน ซึ่งแต่ละขั้นตอนจะต้องพิจารณาเงื่อนไขและเหตุผลประกอบไปด้วย การแสดงขั้นตอนการแก้ไขปัญหานั้นทำได้โดยการเขียนบอกเล่า หรือวาดภาพ หรือว่าใช้สัญลักษณ์แทนนะครับ กระบวนการแก้ปัญหา หนึ่ง การพิจารณาปัญหา คือการทำความเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดและพิจารณาว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง สอง การวางแผนแก้ไขปัญหา คือการกำหนดขั้นตอน วิธีการแก้ไขปัญหา อุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหา และระยะเวลาในการแก้ไขปัญหานะครับ โดยการทำงานนี้อาจจะต้องทำซ้ำๆจนแก้ปัญหาได้สำเร็จนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เราพบว่าไฟฉายที่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย เมื่อเปิดแล้วไฟไม่สว่างนะครับ ไฟฉายจะสว่างหรือใช้งานได้จะต้องใช้พลังงานไฟฟ้า และต้องกดสวิตช์เพื่อให้วงจรทำงาน ไฟฉายจึงจะส่องแสงสว่างได้นะครับ แต่เมื่อเปิดสวิตช์แล้วเนี่ย ไฟฉายไม่สว่าง อาจจะแก้ไขปัญหาได้ตามขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ตรวจสอบว่ากดสวิตช์ถูกต้องหรือไม่ ถ้ากดถูกต้องไปที่ขั้นสองเลยนะครับ สอง ตรวจสอบว่าใส่ถ่านไฟฉายหรือไม่ ถ้าใส่แล้วให้ไปดูที่ขั้นตอนที่สามนะครับ สาม ตรวจสอบว่าเราใส่ถ่านไฟฉายถูกต้องหรือเปล่า ถ้าใส่ถูกต้องให้ไปที่ขั้นตอนที่สี่เลยนะครับ สี่ ตรวจสอบว่าถ่านไฟฉายนั้น แต่ละก้อนยังมีพลังงานไฟฟ้าอยู่หรือไม่ ถ้ามีพลังงานไฟฟ้าอยู่ให้ไปขั้นตอนถัดไปคือขั้นตอนที่ห้าเลยครับ ขั้นตอนที่ห้า ตรวจสอบหลอดไฟฟ้าในไฟฉายให้ดีนะครับ ว่าใช้งานได้หรือไม่นะครับ แต่ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใช้งานไม่ได้เนี่ย การทิ้งถ่านไฟฉายที่ไม่มีพลังงานไฟฟ้าแล้ว ควรจะใส่ถ่านไฟฉายไว้ในถุงพลาสติก หรือถุงดำ แล้วเขียนว่าขยะพิษ หรือถ่านไฟฉายใช้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จะได้จัดเก็บอย่างถูกต้อง และนำไปทิ้งในขยะอันตรายนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ เรามีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่นนะครับ เป็นกระดาษขนาด เอ สี่ นะครับ ต้องการตัดให้เป็นกระดาษกระดาษ เอ หก นะครับ ให้ได้มากที่สุด เราอาจจะทำได้ดังนี้นะครับ วิธีแก้ไขปัญหาคือ การแก้ไขปัญหาในข้อนี้เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับขนาดของกระดาษ โดยการจะแบ่งขนาดของกระดาษเป็นประเภทต่างๆ ได้อย่างนี้นะครับ โดยกระดาษ เอ ศูนย์ จะแบ่งครึ่งได้เป็น เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง จะแบ่งครึ่งเป็น เอ สอง และ สอง จะแบ่งครึ่งเป็น เอ สาม เอ สาม จะแบ่งครึ่งเป็น เอ สี่ เอ สี่ จะแบ่งครึ่งเป็น เอ ห้า เอ ห้า จะแบ่งครึ่งเป็น เอ หก เอ หก จะแบ่งครึ่งเป็น เอ เจ็ด เอ เจ็ด จะแบ่งครึ่งเป็น เอ แปด นะครับ จากความรู้เกี่ยวกับกระดาษจะพบว่ากระดาษขนาด เอ สี่ นั้นจะแบ่งเป็น เอ ห้า ได้สองแผ่น และกระดาษ เอ ห้า จะแบ่งเป็นกระดาษ เอ หก ได้สองแผ่น ดังนั้นเราสามารถตัดกระดาษ เอ สี่ เป็นกระดาษ เอ หก ได้สี่แผ่นนั่นเองที่หนึ่งนะครับ พับกระดาษครูจะมีใบงานให้นะครับ นักเรียนนำกระดาษขนาด เอ สี่ ที่มีความกว้าง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร และความยาว ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตร มาพับครึ่งในแนวเดิมไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเขียนบันทึกความยาวของกระดาษหลังพับครึ่งนะครับ แต่ละครึ่งเนี่ยลงไปในตาราง อ่า แล้วตอบคำถามนะครับ ถ้ากระดาษขนาด เอ สี่ มีความหนา หนึ่ง มิลลิลิตร การพับครึ่งกระดาษแต่ละครั้งจะมีความหนากระดาษเท่าใดนะครับ อ่า ลองนำกระดาษ เอ สี่ มาพับ แล้วพับให้ได้จำนวนครั้งที่มากที่สุด จะพบปัญหาใดบ้างนะครับ ต่อมาเป็นกระบวนการทำงานแบบวนซ้ำนะครับ เกมหรือปัญหาหลายปัญหาเนี่ยจะทำงานแบบวนซ้ำๆนะครับ และมีเงื่อนไขอยู่ภายในนั้นด้วยนะครับ อย่างเช่น การค้นหาของในกล่องจนกว่าจะพบของที่ต้องการ การเก็บขยะที่ต้องเก็บจนกว่าขยะจะหมด การปูกระเบื้องจนพื้นกระเบื้องเต็ม การทำงานแบบวนซ้ำจะทำงานวนซ้ำไปเรื่อยๆจนครบตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ อ่า นักเรียนคิดว่ากิจกรรมใดในชีวิตนักเรียนบ้างที่มีการทำงานแบบวนซ้ำบ้างครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ การเก็บขยะ เมื่อเราต้องการเก็บขยะ จะต้องเก็บขยะในบริเวณนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าขยะในบริเวณนั้นน่ะจะหมดหรือสะอาด โดยเราจะเขียนเป็นอัลกอริทึมและแผนงานได้ดังนี้ เริ่มต้นนะครับ หนึ่ง เดินบริเวณเดินไปบริเวณที่มีขยะ สอง เก็บขยะ สาม นำขยะมาใส่ถังขยะ สี่ ขยะบริเวณนั้นหมดจริงหรือไม่ ตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขนะครับ เราก็มาดู หนึ่ง ถ้าไม่จริงให้ไปทำข้อหนึ่งก็คือเดินกลับไปที่บริเวณที่มีขยะ แล้วก็เก็บขยะเหมือนเดิม นำใส่ขยะเหมือนเดิม มาถึงข้อที่สี่ เป็นเงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับ ขยะบริเวณนั้นหมดจริงหรือไม่ สอง ถ้าจริงนะครับ ให้จบการทำงานนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าการทำงานวนซ้ำเรื่อยๆ เขาจะมีเงื่อนไขก็คือขยะบริเวณนั้นหมดจริงแล้วหรือไม่ ถ้าจริงก็ออกจากการทำวนซ้ำไปนะครับ ถ้าไม่จริงก็ให้กลับไปวนซ้ำใหม่ อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ การปูกระเบื้องบนพื้นที่ว่างนะครับ ถ้าต้องการปูกระเบื้องเป็นสีเรียงกันไปเรื่อยๆ คือสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียวดังภาพนะครับ เราต้องการเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ เป็นจำนวน สิบห้า แผ่น แล้วอยากทราบว่าแผ่นที่ สิบห้า จะเป็นสีกระเบื้องอะไรนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหานี้จะต้องพิจารณาปัญหาอย่างละเอียดนะครับ คิดหาความสัมพันธ์ต่างๆ โดยการเรียงข้อมูลตามโจทย์ที่ให้มานะครับ เขาจะเป็นเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ของปัญหานี้ จากการปูกระเบื้องสามารถเขียนรูปแบบของกระเบื้องสีต่างๆ ให้เป็นข้อมูลอย่างง่ายอย่างเช่น การแทนสีกระเบื้องด้วยตัวเลขนั่นเองนะครับ เมื่อพิจารณาปัญหานี้ต่อไปนะครับ การปูกระเบื้องจะคล้ายๆการนับนับเลขนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยวนซ้ำไปเรื่อยๆจนครบ สิบห้า ตัวเลขนะครับ แล้วจะพบว่าการนับครั้งที่ สิบห้า จะตรงกับหมายเลข สาม ซึ่งก็หมายถึงสีกระเบื้องนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ ผึ้งเก็บน้ำหวาน เราต้องการเขียนโปรแกรมสั่งงานให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวานดังภาพนะครับ เราจะเขียนคำสั่งได้อย่างไร วิธีแก้ปัญหานะครับ ให้พิจารณาจากปัญหาของผึ้งนะครับ จะพบว่ามีน้ำหวานอยู่ที่ดอกไม้สองตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งต้องเก็บน้ำหวานสองครั้งนะครับ อัลกอริทึมของคำสั่งนี้ก็จะเขียนได้ดังนี้ครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ หนึ่งนะครับ ไปข้างหน้า สอง เก็บน้ำหวาน สาม เก็บน้ำหวาน อ่า อย่างนี้ก็จะได้สองดอกแล้วครับ ต่อไป สี่ ไปข้างหน้า ห้า เก็บน้ำหวาน หก เก็บน้ำหวาน จบการทำงานนะครับ อ่าเมื่อกี้อาจจะงงนะครับ มามาต่อกันเลยนะครับ จากอัลกอริทึมของปัญหาเมื่อกี้นะครับ เราสามารถเขียนขึ้นมาใหม่โดยการทำให้มันวนซ้ำนะครับ และเขียนโปรแกรมแบบบล็อกคำสั่งได้นะครับ คือเริ่มต้นมาเราจะทำการตั้งบล็อกคำสั่งเลยครับ ให้ทำซ้ำสองครั้งนะครับอ่าแล้วข้างในจะเป็นไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวาน จากนั้นคำสั่งนี้จะทำงานอีกรอบโดยโดยการวนไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานเก็บน้ำหวาน โดยที่เราไม่ต้องใส่คำสั่งแบบนี้ไปเป็นหลาย ๆ ข้อนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการเพิ่มคำสั่งทำซ้ำสองครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ จบการทำงาน ตัวอย่างที่สี่นะครับ มีร้านขายกระเป๋าร้านหนึ่งขายกระเป๋าที่ทำด้วยมือแล้วนำมาวางขายข้างหน้าร้านนะครับ โดยการทำกระเป๋านั้นจะมีอยู่สองส่วนใหญ่ ๆ ก็คือทำกระเป๋าและทำสายสะพายนะครับ โดยการทำกระเป๋าจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ทำสายสะพายใช้เวลา สิบห้า นาที และประกอบกระเป๋าเข้ากับสายสะพายใช้เวลา สิบ นาที ถ้าร้านขายกระเป๋าร้านนี้ต้องการทำกระเป๋าออกมาขายจำนวน สิบ ใบ จะมีวิธีการอย่างไร การแก้ปัญหานี้ทำได้หลายวิธีมากเลยนะครับ แต่ละวิธีจะมีลำดับขั้นตอนที่ใช้เวลาแตกต่างกันไป เช่น วิธีที่หนึ่ง ทำกระเป๋า สิบ ใบ และสายสะพาย สิบ ใบ ไว้สายสะพาย สิบ เส้นนะครับ แล้วประกอบเข้ากระเป๋าทีละใบ วิธีที่สอง ทำกระเป๋า สิบ ใบ ทำสายสะพาย หนึ่ง เส้น และประกอบเข้ากระเป๋าทีละใบ แล้วกลับไปทำสายสะพายต่อนะครับ แล้วนำมาประกอบให้ครบนะครับ วิธีที่สาม ทำกระเป๋ามาก่อนหนึ่งใบ ทำสายสะพายมาก่อนหนึ่งเส้น แล้วนำไปประกอบกับกระเป๋า แล้วกลับไปเริ่มทำกระเป๋าและสายสะพายใหม่อีกครั้งนะครับ จนกว่าจะครบ สิบ ใบ ตัวอย่างวิธีนี้ที่กล่าวมานั้นนะครับ ทั้งสามวิธีเนี่ย การได้กระเป๋าแต่ละใบจะใช้เวลาแตกต่างกันมากนะครับ แต่ถ้าพิจารณาแต่ละวิธีพบว่าวิธีที่สามเนี่ยจะทำให้ได้กระเป๋าใบแรกออกมาเร็วที่สุดนะครับ และถ้ามีลูกค้ามาซื้อจะทำให้ขายได้เร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นจึงเลือกวิธีที่สามเพื่อให้ขายและได้เงินจากการขายกระเป๋าใบแรกได้เร็วที่สุด โดยจะเขียนเป็นแผนผังงานได้ดังนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ หนึ่ง ทำกระเป๋าหนึ่งใบ ลงมาทำสายสะพายหนึ่งเส้น ลงมาประกอบกระเป๋านะครับ แล้วลงมาถึงที่ครบสิบใบ ตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขนะครับ ครบสิบใบหรือยัง จะมีจริงและไม่จริงนะครับ ถ้าไม่จริงให้วนขึ้นไปดูที่ทำให้วนขึ้นไปทำซ้ำนะครับ อ่า จากนั้นไปทำกระเป๋าหนึ่งใบ สายสะพายหนึ่งเส้นประกอบกัน ถ้าครบสิบเส้นแล้วเนี่ย ก็จบการทำงานเพียงเท่านี้ครับ